สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูดวงให้กับคนโสดกันนะคะ มาถึงชาวมิถุนนะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ เมย์จะแบ่งการทำนายเป็นสองส่วนนะคะสำหรับโสดก็คือเอ่อ part แรกจะเป็นคนโสดที่มีคนในใจแล้วนะคะ กองแรกนี้เป็นตัวตนคุณนะคะ กองที่สองตัวตนของคนที่อยู่ในใจแล้วก็บทสรุปค่ะ โอ้ท้ายสำรับเป็น Emperor นะคะไพ่ดีมากเลย เมย์มองว่าคุณจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากเลยนะ ก็คือว่าคนนี้เป็นคนที่อยู่ในใจคนที่แอบชอบเนี่ย ต่อให้เพิ่งรู้จักนะครับ ต่อให้เพิ่งแอบไปชอบเขาเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่แบบสามารถเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเราได้เลย แล้วคุณก็อยากสานต่อให้มันมั่นคงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานเป็นอย่างไร แม้แต่ใบแรกคุณมาเป็นแปดดาบเลยอาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเหมือนกับมีคุณสมบัติที่ดีมากๆอะเนาะ อย่างว่านะได้ไพ่ Emperor อะเขาอาจจะเข้าถึงยากนะคะ แล้วคุณก็อาจจะกำลังเหมือนหาทางที่จะ เข้าไปทำความรู้จักหรือใกล้ชิดหรือว่าให้เขาได้รับรู้หรือมองเห็นเรานะคะ ในอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่ใช่แค่คนรู้จักอะไรแบบนั้นเมย์มองว่าคุณอาจจะยังมองไม่เห็นนะว่าจะเข้าหาคนคนนี้ยังไงนะคะ ไม่ต้องไปตีความให้มันแบบ แย่มากนะคะไพ่แปดดาบมันไม่จำเป็นต้องหมายถึงแบบมีปัญหาหรืออะไรแบบนั้นก็ได้ มันก็แค่ว่าเรายังมองไม่เห็นโอกาสว่าจะเข้าไปทำความรู้จักยังไง หรือว่าไป ให้เขาได้เห็นคุณสมบัติที่ดีของเราให้เขาแบบเตะตาเราอะไรอย่างเงี้ยยังไงนะคะไปต่อมาเป็น The Star ที่กลับหัวนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบบเหมือนกับ สร้างความหวังบิ้วตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ บางทีถ้าคุณแอบชอบเขามานานแล้วมีก็บอกว่าคุณอาจจะพยายามแล้วมันมันไม่ได้ผลนะคะ คุณก็เลยจำเป็นจะต้องเหมือนสร้างกำลังใจนะคะ ให้ตัวเองขึ้นมาใหม่ให้แบบหาทางหาวิธีการยังไงที่จะสามารถพิชิตใจเขาได้อีกครั้งหนึ่งแต่คุณก็ยังไม่ได้ละทิ้งความหวังตรงนี้นะคะ คือถึงแม้มันจะดูยากเป็นโจทย์ที่ยากแต่คุณก็ไปต่อนะคะ ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ การไปต่อการตัดสินใจที่จะลุยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยมีคุณค่ามากพอที่จะให้คุณได้ลงทุนกับเขา ดังนั้นเมย์ก็มองว่าคุณจะ เดี๋ยวหาวิธีการนะที่จะอยู่ในสถานะตรงนี้ได้การแอบชอบการที่ว่าเราจะจัดการความรู้สึกตัวเองไง แล้วเราจะหาวิธีการยังไงนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ ก็ถือว่าไม่ได้เครียดมากนะคะ อย่าไปซีเรียสมากเนาะเวลาเราแอบชอบใครอ่ะก็ให้มันสบายๆดีกว่านะคะ มาดูค่ะไพ่ตัวเขาโอ้โหเขาได้ไพ่ The Tower คุณอาจจะไปชอบคนที่เขามีแฟนแล้วนะ แต่ว่าเขามีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ หรือว่าไปชอบคนที่เขาแบบเคยแต่งงานแล้วหย่า หรือเขาเพิ่งอกหักมาอะไรแบบนี้นะคะ คนนี้มีแผลมาก่อนนะ แล้วก็มองว่าค่อนข้างจะเป็นเรื่องสะเทือนใจด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวคนเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีมาตรฐานในการเลือกคู่ที่อาจจะเข้มข้นกว่าคนอื่นที่ไม่เคยอกหักแรงมาก่อนนะคะ ตัวเขาเองตอนนี้เขาได้ไพ่สองคทาแปลว่าเขามองถึงอนาคตนะ แล้วก็ถ้าเขาจะมีความสัมพันธ์กับใครเนี่ยเขาอยากมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพราะตัวเราเองก็ต้องการความสัมพันธ์ที่มีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าแนวทางก็คือว่าคนนี้เขาเนี่ยถ้าจะจีบเขาต้องแบบเข้ามาแบบจริงจังนะคะ แบบให้คอมมิตเมนต์ได้เลยอะไรแบบนี้นะ จริงๆเขาก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ มีกำแพงในใจที่สูงกว่าปกตินะคะ อย่างที่เมย์บอกเนี่ยค่ะ The Moon กลับหัวแล้ว เรื่องราว The Tower ในอดีตเนี่ยไม่ได้แบบว่าอยู่ในชีวิตเขาในลักษณะที่ว่าเขาปิดใจ เขาเปิดใจแล้วนะ มีสองคทามาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะเอาบทเรียนเก่าอะมาใช้ในการตัดสินใจเลือกคู่นะ คุณอาจจะจำเป็นจะต้องทำความรู้จักเขาให้นานหน่อย จะได้รู้ว่าอะไรที่เขาชอบ อะไรที่เขาไม่ชอบ แล้วก็แผลในใจของเขาอ่ะ มันคือเรื่องไหน คุณจะได้สามารถเข้าหาเขาได้แบบตรงจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันค่ะ สีกระทากับหัวนะคะ ความสัมพันธ์นี้อย่าเพิ่งไปเร่งรัดอะไรเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า อนาคตเนี่ยมันมีนะ ที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ ได้แต่งงานได้ลงเอย แต่มันต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ตัวเขาเองยังไม่พร้อมนะ ที่จะมอบความรู้สึกที่ดีให้กับเราแบบเต็มที่นะคะ คุณต้องอาศัยเวลาค่อยๆเข้าหา แนะนำเลยก็คือว่าให้เป็นเพื่อนไปก่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีโอกาสได้พูดได้คุย ได้ทำความรู้จักก็อยู่ในโซนนอกๆไปก่อน แต่ว่าให้ให้ดูเขาเอาไว้ค่ะ แล้วก็พยายามที่จะหาวิธีการเข้าหาละกันเนาะ เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ คนนี้ต้องใช้เวลาจริงๆเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาตอกย้ำเลยมันมีไพ่สามดาบขึ้นมา คือมันเป็นเรื่องราวของการที่เราไปชอบคนที่เขาเคยอกหักมาก่อนนะคะ คนที่เขามีแผลในใจอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องละเอียดอ่อนนะคะ ในการเข้าหาแล้วก็ต้องใจเย็นต้องมีความอดทนด้วยนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาแบบชัดอย่างนี้นะคะ ก็ ต้องหาวิธีการแหละนะคะ ในการที่จะรู้ว่าจุดที่เป็นจุดอ่อนของเขาจริงๆคืออะไร แล้วเขาชอบคนแบบไหนอะไรเงี้ย คุณต้องไปทำการบ้านเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้กับคนที่ไม่มีใครในใจนะคะ โสดสนิทนะคะ ท้ายสำรับแปดถ้วยกลับหัว โอ้ พลังงานคนเก่านะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตเรา หรือว่าเราเนี่ยอยากจะกลับเข้าไปในชีวิตใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนเก่าของเรานะคะ ไพ่ที่คุณได้มีสองคทากับหัวนะคะ มี The Moon นะคะ แล้วก็มี Eight of Swords ความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหานะคะ กับคนเก่าๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้ resurface มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ว่าเรากลับไปนึกถึงเขาหรือว่าเขากลับมาง้อเรา มีการขอโอกาสนะคะ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ค่อนข้างจะอิงไปในเรื่องของความสัมพันธ์แบบที่เคยคบกันมาก่อนแล้ว หรือว่าเคยคุยแต่ไปไม่รอดนะคะ มีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กลับมาขอโอกาสนะคะ แต่เมย์ก็มองว่าตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกัน เพราะว่าดูจากสองคทาขึ้นกับหัว คือฝ่ายที่จะต้องเป็นคนตัดสินใจเนี่ยอาจจะขอเวลานะคะ ต้องตัดสินใจก่อน เพราะเรื่องราวที่ทำให้ไม่สามารถไปกันต่อได้ในอดีตเนี่ย มันก็เป็นพลังงานเดอะมูนนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะ สร้างรอยแผลเป็นให้ในใจเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะต้องพิจารณากันนานนิดนึงนะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีคนเก่ากลับมา ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงคนในชาติที่แล้วอะไรแบบนี้เลยนะคะ คู่รักในอดีตชาติที่ตามหาคุณจนเจอ แล้วก็อาจจะกลับเข้ามาจีบคุณนะในช่วงเวลานี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็เมย์มองว่าคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปชอบเขาปิ๊งปังเขาเลยหรอก เขาจะต้องมาตามจีบตามง้อคุณอยู่นะคะในชาตินี้นะคะ มีคนที่แบบเข้ามาจีบแบบชัดเจนนะ แต่ว่าเป็นคนที่คุณมองดูแล้วคุณไม่แน่ใจในตัวเขาเท่าไหร่ มันเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการจำได้ในทางจิตวิญญาณนะคะ ถ้าคุณเคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแบบ รักที่ตามกันมาแต่ชาติที่แล้วเนี่ย เราจะมีการจำได้กันในเชิงของจิตวิญญาณ คุณก็อาจจะไม่ไว้ใจเขา เพราะว่าเขาอาจจะเคยทำคุณเจ็บมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ เมย์มองว่าคุณไม่เหงาหรอก ไม่คนเก่าก็คนใหม่ๆที่มาจีบ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เราแบบจะตอบรับ กลับมาเป็นแฟนหรือว่ารีบเป็นแฟนกับใครนะคะ ต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ Oracle นะ อืม เนี่ยมีพลังงาน codependency ด้วย ก็พลังงานคนเก่าอะนะคะ ที่ขาดคุณไม่ได้ รู้ตัวว่าขาดคุณไม่ได้ แล้วก็เลยกลับมานะคะ คราวนี้นะคะถามว่ามันสามารถที่จะไปกันได้ไหมนะคะสำหรับใครที่เจอกับความสัมพันธ์เก่า มันจะดีขึ้นนะคะมีไพ่ Worth Waiting for ขึ้นมา ก็คือ มันจะคุ้มค่าแหละกับเวลาที่เคยเสียไปในอดีต ถ้าเกิดว่ากลับมาคบกันมันก็ไปกันได้ แล้วก็ free yourself ก็หมายถึงว่าอย่าไปตั้งกำแพงในใจที่สูงเกินไปเนาะส่วนกรณีที่คุณแอบชอบนะคะ ถ้าคุณให้โอกาสนะ ให้เขาได้เยียวยารักษาใจก่อนเนี่ย มันก็คุ้มค่าแห่งการรอคอยมันขึ้นมาก็คือว่ามันคุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่มีความจริงใจแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับจะไม่ทำร้ายเรา เพราะว่าเขาเคยเจ็บมาก่อนนั่นเองนะคะ ก็ลองพิจารณาดูเนาะว่าเราอยากใช้เวลานะคะ เราอยากให้เวลากับคนคนหนึ่งนานแค่ไหนนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่ง่ายนะคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเจ็บหนักมาก่อนเนาะ โอ้โหไพ่ forgiveness ออกมาเองนะคะ อันนี้พนักงานคนเก่าคือหนาแน่นจริงๆนะ งานนี้สงสัยหลีกเลี่ยง คนรักเก่าไม่ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่โสดอยู่ improving health นะคะ แล้วก็ not the right time โอเค ชัดเจน จะมีคนมาขอโอกาสนะ มีคนมาขอโทษนะคะ อยากให้คุณให้อภัย หรือว่ากลับกันก็ได้เราไปอย่าไปขอโอกาสจากใครสักคนก็ได้ ช่วงนี้นะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ ที่จะแบบให้โอกาสหรือไม่ให้ หรือว่าจะมี commitment อะไรกับใครนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องดูแลตัวเองนะคะ improving health คุณอาจจะหันกลับมาสนใจใส่ใจในเรื่องราวของความสุขของตัวเองสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าก็ได้นะคะ ก็จะเน้นหนักไปที่เรื่องของตัวเองมากกว่า ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมีมองว่าคุณเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าเนี่ยก็จะแบบลักษณะสบายๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องรีบต้องร้อนในการตัดสินใจอะไรเนาะ เดี๋ยวพอมันรู้สึกว่าใช่ มันก็ตัดสินใจได้เองนะคะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ชาวมิถุนแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าอยากเคลมคำทำนายนี้นะคะ ถ้ารู้สึกชอบก็พิมพ์รับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวกับเมเม่ add ไลน์มาสอบถามโปรก่อนได้นะคะ วันนี้เมย์ขอตัวก่อน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ